โอ้เก่าแก่โบราณนะครับทุกคน
ที่นี่คือซีอานที่คนจีนเรียกว่าเป็นเมืองหลวงอีกที่หนึ่งที่ประเทศจีนซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสชีวิตจริงของคนซีอานดูว่าที่นี่คนท้องถิ่นใช้ชีวิตกันยังไง
靓仔啊！
<laughs> 厉害厉害，会说。
ระหว่างทางยังได้เจอสาวจีนสุดน่ารัก
可以吗？
啊，
你真好。
ทุกคนคิดว่าน่ารักไหม你很น่ารักครับคนไทย泰国人说น่ารัก就是可爱的意思。
你是哪里人？
我是傻傻的中国人。 <laughs>
และตอนท้ายผมจะพาไปที่ลับของซีอานที่ยังไม่มีใครเคยถ่ายลง YouTube มาก่อน
โอ้โห มีเทพเจ้า เยอะมากทุกคน สร้างมาสวยมากครับทุกคน อลังการเลยอันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่ฮาวผมเสลียงเป็นคนจีนนะคะเมืองซีอานเป็นเมืองที่เคยมี 13 ราชวงศ์ก่อตั้งเมืองหลวงอยู่ที่นี่นะครับแล้วตอนนี้มีประชากร 13 ล้านคนครับ ซึ่งที่เมืองซีอานนอกจากมีสุสานจิงซีฮ่องเต้ยังมีอะไรบ้างคนซีอานใช้ชีวิตที่นี่กันยังไงคลิปนี้ไปดูกันครับ我去小南门呢，
这个
多少钱？
8块钱。
8块钱，好，走吧。 <laughs> 美食多吗？
那肯定美食嘛。
啊，很多美食。
对。
哦。
你去的是叫美食了嘛，是吧？
<laughs> 你是西安本地人吗？
对对对对。
มาถึงตลาดนัดที่มีชื่อเสียงที่เมืองซีอานนะครับ แต่เป็นตลาดนัดที่ขายสตรีทฟู้ดนะครับทุกคน โอ้โห มีสตรีทฟู้ดเยอะมากครับ卖肉夹馍吗？
对。
哦，多少钱一份啊？
10 块一个。
多少钱？
10元。
哦，10元。
10元一个啊。这会儿人少
哦，
一会儿就排到这儿了。
<laughs>
啊，一会儿就排到这会儿人少。
เอามากินแฮมเบอร์เกอร์จริงครับลองดูครับ这家店好吃吗？
不知道，没吃过。
啊，你也没
排队。
<laughs> 好的好的。เขาก็ไม่เคยกินนะครับ แต่เห็นคนเข้าคิวเยอะ ก็เลย มาต่อคิวที่นี่นะครับ ที่ร้านนี้ครับ感觉西安怎么样？
还挺好的，不好意思，挺热闹，好吃的挺多。
是的。
来，你好，龙龙肉夹馍，你要几份？
我要一份普通的就行。
好的，普通的，喝的饮品有没有需要带的？西安特色也有醪糟，来这边扫码就可以了，一份普通的10块。
เป็นแฮมเบอร์เกอร์อีกเป็ดหนึ่งนะครับทุกคน อันนี้คือหมูนึ่งนะครับทุกคน อันนี้แป้งก็เป็นอีเป็ดหนึ่งนะครับ เป็นแป้งนึ่งนะครับ ไม่ใช่แป้งทอดนะครับ ปกติใช้แป้งทอดนะครับ อร่อยครับ คนเยอะมากครับแต่ที่นี่มีแต่ นักท่องเที่ยวอะครับทุกคน ซึ่งที่นี่คือตึกชื่อว่าจงโหลนะครับทุกคน เป็นแลนด์มาร์คของเมืองซีอานครับมีประวัติ641ปีแล้วนะครับทุกคน แต่ขึ้นไปต้องจ่ายตังค์อ่ะ เราดูจาก ไกลๆก็สวยนะทุกคน แลนด์มาร์คของเมืองซีอานครับ แล้วตรงนี้ก็มีคนเช่าชุดถ่ายรูปกับตึกจงโหลนะครับทุกคน ก็สวยนะ อันนี้เป็นราคานะครับ30หยวน3ลูก50หยวน6ลูก100หยวน13ลูกนะครับ ถ้าใช้กล้องฟูจิคือ20หยวน1ลูกนะครับสวยนะน่ารักนะ你好，请问一下，只有女生穿的汉服吗？
也有男生穿的。
哦，男生的是哪一种啊？
我比较我让他拍照片，我的话是哪一个？
好的。เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เห็นแต่ผู้หญิงแต่งชุด ราชวงศ์ฮั่นนะเห็นไหมเห็นผู้ชายครับ มาดูชุดผู้ชายเป็นยังไง
就是这种感觉的。
อ๋อ看不到 <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม เพราะเด็กค่อนข้างเลนนะครับทุกคน เป็นชุดราชวงศ์ฮั่นนะครับ很像侠客一样啊。
是的，你男生就是侠客。
哦。
有这种感觉的。
哦，เป็นแบบนี้นะ
是的。嗯。
ทุกคนน่าจะไม่รู้ว่าเห็นไหม
那个人新过来，我拍一下不满意，
เห็นเนาะ
可以的，
我就叫你拍。
很好看。
嗯。
谢谢你。เนี่ยครับแต่งอลังการมากนะครับ <laughs> สวยมากครับทุกคน ชุดผู้หญิงคืออลังการมากสวยมากครับ很สวยนะ แต่ชุดผู้ชายก็เรียบร้อยหน่อยนะสุภาพหน่อยครับ <laughs> เป็นภาษาจีนเรียกว่า侠客นะครับทุกคน feel 侠客ครับสไตล์侠客ครับ แล้วข้างๆก็มีคน การแสดงนะครับ <laughs> อูฉีนะครับทุกคน โอ้โห很好很好 <laughs> แล้วคุณลุงก็มาทำด้วยนะครับอ๋อ拍短视频是吧？
对。
你练这个的？
啊。
哦，练多久了？
3年。
3年，厉害厉害， <laughs> 舞得很厉害。
嗯。
สุดยอดมาก
啊，看一下吧。
啊，看一下。
哎。
你也是西安人吗？ <laughs> 我以为你也是西安人。หายไปแล้ว วิ่งหนีครับเห็นกล้องก็วิ่งหนีครับ你是西安的吗？
西安的。
哦，西安本地的。如果你介绍外地人，除了来这个钟楼，还去哪里？
钟楼，你看你想看哪里？
啊
城里面就钟楼、鼓楼。你喜欢看庙宇的话，
啊
前面有西大街有一个那个啥城隍庙，
啊
那个玉祥门那有个广仁寺，那都是免费的，都不要钱的。
哦，好的好的，
前面有个往前走有个碑林，那个碑林里面书院门进去有个碑林也可以。碑林那里进去以后还有一个
<laughs> 嗯，
卧龙寺也可以进去看，也是免费的。
哦，西安也很多寺庙。
对，好多寺庙都是免费的。
好，谢谢。
你们哪里的？
我广东的。
广东的，
<laughs> 啊，
靓仔呀！
<laughs>
<laughs>
厉害厉害会说 <laughs> คุณพี่น่ารักมากเลยครับทุกคน แล้วก็อูฉีเก่งมาก ส่วนใต้ดินก็เป็นทางเข้าของตึกจงโหลนะครับ <laughs> 我来看多少钱呢？
138。
一张还是一个小时？
做妆造。
哦，做妆照，男生也一样。ก็มีคนจ้างไปถ่ายรูปนะครับเป็นชุดชาวฮั่นนะครับโอ้เยอะมากครับ很好看นี่เป็นทางเข้าของตึกจงโหลครับ
你现在是拿着这个干什么？
<laughs> 啊，
你刚刚是不是在那边拍那个？我刚刚看见你了。
是啊，我在那边拍啊，怎么了？
你是中国人吗？
是啊，怎么了？
你能帮我一个小忙吗？
什么忙？
关注一个公众号，
<laughs>
<laughs> 可以吗？
啊，可以帮你关注一下。 <laughs>
啊，你真好，我们到旁边来好不好？
啊哈，ขอให้เรา喜欢吗
老远就看见了。
ขอไลน์หรือว่ายังไง
哎，那你在说什么？
ขอให้เราสกิด <laughs>
你在说什么？
啊，说泰语。
你是中国人？
嗯，是，我是中国人，
泰语说这么好，
还好吧，还好吧。
那你用泰语夸我一下，这是什么？
เธอสวยมากเลย这个相机啊， <laughs>
他在拍吗？
对啊，在拍啊。
一直在拍吗？
เขาให้เราติดตาม Official ของเขานะครับ然后呢怎么样？你是西安人吗？不是，
你
你是哪里人？
是在干啥？
<laughs>
<laughs> 你这是在干啥？
啊，他在拍你啊！
你在拍我？
啊，
给我拍，给我加美颜！哎哎哎，我重新想。
你化了妆了呀？
我化了妆，我也要美颜。
啊，你几岁了？
你猜一下？
18。
<laughs>
你是不是对每个女孩子这么说？
没有，你很น่ารักครับคนไทย泰国人说น่ารัก就是可爱的意思。
啊，
嗯， <laughs> ทุกคนคิดว่าน่ารักไหม
你是不是在直播呀？
你来这边，你来这边，你来这边，对对，
那边，
这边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 啊，这边光一点。
你是不是在直播？
没有，在拍视频而已。好，谢谢你，拜拜，
你真的不是中国人吗？
拜拜。不是不是，拜拜。
你是泰国人？
啊，
你是哪里人？
我是傻傻的中国人。 <laughs> ขอให้เรามาติดตาม WeChat Official เขาอยู่ๆก็เข้ามาถามนะครับ สแกนซื้อตั๋วนะครับทุกคน
行行。
好的，谢谢。เราเข้าไปดูตึกจงโหลนะครับทุกคนฮ่าฮ่าฮ่า
西安钟楼门票成人票一张。
ซึ่งตรงนี้ก็คือตึกจงโหลนะครับทุกคนโอ้สูงมากครับทุกคนข้างในมีอะไรบ้าง เราเข้าไปดูกันนะครับ ก็มีของโบราณนะครับ เป็นของสมัยก่อน ตั้งไว้ที่นี่นะครับ แล้วมีประวัติด้วยนะ คนมาดูเยอะมากครับทุกคน ที่เป็นชั้นสองนะ เป็นวิวชั้นสองครับ โอ้โห สวยมากครับทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปที่ชั้นสามก็เหมือนกันนะครับ มีพวกของสมัยก่อนตั้งไว้นะครับ แล้วมีประวัตินะด้วยนะ มีรูปภาพด้วยนะครับ โอ้โห วิวสวยมากครับ มีคนมาถ่ายรูปที่นี่ครับ เยอะมาก และที่นี่ตำรวจก็เยอะนะทุกคน ส่วนฝั่งนู้นคือตึกชื่อว่ากู่โหลครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนกันนะครับทุกคน ที่นี่ชื่อว่าจงโหลครับ ก็มีเด็กแต่งชุดฮั่นด้วยนะครับ แต่ก็มาถ่ายรูปด้วย ขึ้นมาวิวคือสวยมาก很สวยมาก ขึ้นไปที่ตึกจงโหลราคาคือ30 หยวนนะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงอีกตึกหนึ่งนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ แล้วคนต่างชาติมาเที่ยวที่นี่ก็เยอะนะครับ ตึกนี้ก็ชื่อว่าจงกู่โหลนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับทุกคน ราคาก็30 หยวนเหมือนกันนะ สวยมากเลยทุกคนมีคนขึ้นไปเยอะมากครับทุกคนซึ่งตึกกูโหลก็ไม่ได้ พาทุกคนเข้าไปนะครับผมคิดว่ามันคล้ายๆกันกับตึกจงโหลนะครับ เราก็ดูจากข้างนอก ก็ได้แล้วนะครับทุกคน ซึ่งข้างๆ ตึกกูโหลก็มีถนนคนเดินนะครับ เป็นถนนสตรีทฟู้ดนะครับ อันนี้เป็นร้าน เรียกว่าเผาหมูนะครับขายแป้งใส่ไว้ในซุปนะครับทุกคน เป็นแบบนี้นะ ก็เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงที่ เมืองซีอานนะครับทุกคน ซึ่งที่นี่คือขายสตรีทฟู้ดขายแค่ นักท่องเที่ยวนะครับทุกคน ร้านเหมือนเดิมครับ ก็มีซุปด้วยแล้วก็มีผักด้วยนะครับทุกคน20 หยวนครับ สำหรับนักท่องเที่ยวไม่ได้แพงมากนะครับทุกคน แต่รสชาติก็อร่อยนะครับ นี่เป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่เมืองซีอานนะครับแล้วก็เป็นวัดอิสลามนะครับทุกคน มีประมาณ 1,300 ปีนะครับ เราเข้าไปดูกันครับมันเป็นยังไงบ้าง โอ้ วัดสวยมากครับทุกคน <laughs> เก่าแก่มากครับโบราณมากนี่ค่ะ这个是伊斯兰的寺庙是吗？哦，โอ้โหทุกคนดูดิ อ๋อข้างในกำลัง ก่อสร้างอยู่นะตกแต่งใหม่นะ บรรยากาศดีมากครับสวยมากครับข้างหลังก็ยังมีอยู่นะครับทุกคน โอ้โห สวยมากทุกคน คนที่ถือศาสนาอิสลามจะอยู่นี่นะครับ กำลังไหว้อยู่นะ สวดมนต์อยู่นะ <laughs> เนี่ย
你知道不知道女人在哪儿可以
Там, где стены Корана написаны.
坐？
女人在哪可以
女人，
Нет, это, наверное, другая.
坐是吗？
对对，
Sit ใช่ไหม Sit
pray pray。
อ๋อปุยเขาถามว่า อยู่ที่ไหนต้อง ไหว้ได้นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงครับ
你说那儿有一个女士。
Другая?
有点出息，那个小巷子里头。
出这个门啊，右拐弯，10米，
10米，
有个小胡同，直接进去以后就在这块儿，
有个女士，
方便的很，好好的很，
嗯，好。
哎，啥都方便。
你们这很古老呀，很好，很好看。
1300多年。
对对对，很好看。 <laughs> 你们都是伊斯兰教是吗？
是。
哦，所以在这里，一直在这里。
对。
哦，好的，很漂亮，谢谢你。
谢谢，不用谢，不用谢，客什么气？
<laughs> แต่เราไม่ใช่อิสลามนะ เราก็ไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะครับทุกคน พาทุกคนมาชมกันนะครับวัดอิสลามที่มีชื่อเสียงที่เมืองซีอานนะครับทุกคน โอ้โห บรรยากาศดีมากครับ ใครเป็นคนอิสลามแล้วคิดว่ามัสยิดที่เมืองซีอานเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วที่นี่ก็คนแก่กำลังเขียนเหมาบี字นะครับ ว้าว写得很好看 <laughs> 写的什么呀？什么字啊？
哎，认识不认识啊？
啊，什么字啊？哦，写的这个字เขาเขียนอย่างนี้นะ
风情禅寺，
哦，
周青写欢词，写专词。
每天都来这里写吗？
原则上没事儿，我们没事儿就在这里歇着玩儿吧。
哦，写得完
嗯，你看，
ใช้น้ำเขียนนะครับทุกคน
认识吧？
<laughs>
看，这是周。
哦，这个是周
哎，清，你看这清，它都繁体字，
เขียนสวยมากนะครับทุกคน
都繁体字。
写得很好看。
你第一次到西安来，
对对对，
对西安有什么感想？
挺好的，
还可以吧？
对，
对。
城市的面貌都很好。
哎哎，对对对，你到兵马俑啊、灵堂都去了。
对对对对，啊，对对对，还没去兵马俑，还没去。
哦。兵马俑你要去看一看。
<laughs> 好的好的，
对对，兵马俑那方便，
到时候我会去看一下。
对，现在方便。
嗯，ใช้พู่กันเขียนคือสนุกมากนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยลองใช้พู่กันเขียนไหมครับ โอเคเราลุยต่อนะครับ水陆安那里是吗？对 <laughs> ถ้านั่งไปที่ชนบทที่เมืองซีอาน11หยวนนะ พาทุกคนไปอีกที่หนึ่งที่เมืองซีอานนะครับ ก็เป็นที่ห้ามพลาดครับ อยู่ที่ชนบทเมืองซีอานนะครับ你也去水陆安？哦，
我就从这老远，
那下了车你怎么去了？
就过去就到了，简单很，一下车简单很，
一下车，
2里路。
一下车不是还有3.3公里吗？
2里路。
哦，2公里。
1公里。
啊，你走过去。
还有没有买卖票的？
哦，好好。 <laughs> มีคนไปด้วย
我也不来。
โอ้ลงมาก็เป็นตลาดนะครับ
你跟我走。
往前面走。
你从这个路转上到西门路，
哦，从这。
一样的路。
哦。
从这儿进岭上，拿这一下街上，这个路转过去到西门路。
哦，好的好的，谢谢你。
这个路转走，
好的，好好。เขาก็ดีเนาะ ชี้ทางให้เรา ต้องไปยังไงครับ ต้องตรงไปครับทุกคน我去水陆庵，你去吗？
去啊，应该是俺就是俺家在水龙啊。
啊，多少钱？
10个元。
10个。
哦。
好。
我还在外还买啥？
啊，10块钱是吗？去水陆庵。
哦，去水陆庵10个元。
哦，好的，走。
哎，对对对，那你跟他走，我走。
ฟังไม่ออกครับ
这车等这车走的走。
เขาพูดภาษา อะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน มีสำเนียงเขาครับ
你马上一买就走。
什么意思？
到外买点菜。
啊，买点菜。
哎，
才去。
一买就马上就走，到路口。
啊，走，出发。 <laughs> พอลงมา รับพัสดุที่นี่นะครับทุกคน แล้วก็จอดรอที่นี่อีกที แล้วเขาบอกว่า ไปซื้อข้าวก่อนนะ แล้วค่อยไปครับ
拿这就过去。
<laughs> ตลกมากครับทุกคน อ๋อ你先去买吧。
车都在这儿。
啊，好的，你买菜先。
<laughs>
你先去买菜。คุณลุง ไปซื้อผักก่อนนะครับ ให้เรารอที่นี่ครับ买了啥？
两个菜。
哦，买了菜。
哦，这边咋好走？
哦，哈哈。ซื้อ ผักกาดขาวนะครับทุกคน นี่ก็เป็นวิถีชีวิต ของคนท้องถิ่นนะครับเฮ้ย好可以回家了。
哎，对。
Let's go ทุกคน นี่เป็นวัดอยู่ที่ชนบทเมืองซีอานนะครับชื่อว่าสุยลู่อานนะครับ มีประวัติ 1,400 ปีครับ สร้างมาตั้งแต่ ราชวงศ์สุยนะครับทุกคน เราเข้าไปดูกันครับ ข้างในมีอะไรบ้าง เข้ามาก็เป็นปอดน้ำนะครับ มีกวนยินนะครับทุกคน แล้วอันนี้เป็นเต่านะครับโอ้โห ข้างในเมืองอลังการมากครับ แล้วที่นี่มีเทพเจ้า หมีเลอร์นะครับ ใหญ่มากครับทุกคน โอ้โห笑口常开ครับเห็นว่า โคตรโบราณเลยครับทุกคน สวยมาก คิดว่าคนไทยชอบนะครับ <laughs> ชอบมาวัดเป็นนี้ครับ ห้ามพลาดนะ แล้วที่นี่คนจีนเรียกว่าเป็น ตุนหวงที่สองนะครับทุกคน โอ้โห มีเทพเจ้าเยอะมาก เพราะว่าตุนหวงโมกเกาคูก็มีประวัติ 1,600 ปีนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม โอ้ สวยมากครับทุกคน มีเทพเจ้าเยอะ มีสองฝั่งนะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็มีด้วยนะ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้โห มีเทพเจ้าเยอะมาก โอ้เก่าแก่โบราณนะครับทุกคน อันนี้เห็นชัดแล้วครับ โอ้โห มีเทพเจ้า เยอะมากทุกคน สร้างมาสวยมากครับทุกคน อลังการเลย นี่เป็นเทพเจ้าชื่อว่า เย่าซือฝอนะครับทุกคน เป็นเทพเจ้ายา แล้วอันนี้คือเทพเจ้าซื่อจาหมูนีนะครับ เป็นเทพเจ้าก่อตั้งศาสนาพุทธนะครับทุกคน ส่วนอันนี้คือ อามีโถโฝนะครับ เป็นเทพเจ้าอามีโถโฝครับ โอ้โห สวยมากครับทุกคน แล้วหลังวัดก็ยังมีศาลานะครับทุกคน โอ้โห你们也来玩这个寺庙，感觉这个寺庙怎么样？
没啥感觉。
<laughs> 没啥感觉。 <laughs> 好的。นี่ก็คือวัดที่ชนบทเมืองซีอานนะครับทุกคน วัดสวยงามมาก ทุกคนคิดว่ายังไง คอมเมนต์ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณคร่าวๆนี้นะครับ เราเจอกันคลิปหน้า <laughs> 再见。